เท่เลยครับ นี่วิธีการอาบน้ำไม่ให้เป็น heat stroke นะทุกคน ดูเอาอะครับฟินเวอร์นี่ฉีดเข้าไปใต้ท้องด้วยนะ นี่นะ นี่อย่างนี้เลยทุกคนนี่ฟินไหม นี่ Teddy อาบน้ำให้ดูแบบยืนอาบเลยอะครับอ่ะ นี่กัน heat stroke ในตัวนะครับ นี่อ่ะมามามา นี่ นี่อย่างนี้ครับอาบให้ดูครับหนูๆน้องดูเอานะครับ นี่ยืนแบบนี้เลยนี่จะได้ไม่เป็น heat stroke นะจ๊ะนี่ สบายแล้วฉีดท้องด้วยนะหมาๆนะฉีดท้องด้วยนะนี่ฉีดท้องให้หนูด้วยนี่ โคตรเท่อะ อุ้ยดีจังเลยอะครับ ดูเอาอะครับ แล้วกินให้ดูเลยครับเนี่ย เฮ้ยเท่อะครับ นี่ ระวังครับจะสะบัดขนแล้วครับเอาเลยครับดึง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 หนึ่งสองสามดึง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 อุ้ยเท่สุด <laughs> เท่ไหม เท่ไหมอ่ะเอาอีกนะ ไปแล้วพอแล้ว สะบัดขนนิดนึงสองสามดึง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 